ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีกันด้วยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับพี่ฟ้านะคะ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Line Play อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาไขตู้แห่งความลับกันนั่นเองนะคะ ก็เป็นตู้แห่งความลับของกาชาวีนี้นั่นเองนะคะ พูดแบบทีวีแชมเปี้ยนนะคะ อย่างนี้นี่เอง <laughs> โอเคค่ะ เรามาใส่ <coughs> ของชิ้นกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปรับของชิ้นอีก <coughs> เฮ้ยขอโทษนะคะ ของชิ้นอีกอย่างหนึ่งนะคะ เฮ้ยเหนื่อย นะคะ มารับกัน อันนี้ไม่เกี่ยวนะคะ อุ้ยได้เพชรกลับมา15,000เดี๋ยวนะ ของขวัญเก่าสามารถส่งแล้วก็รีเพชรได้อย่างงี้เหรอ ว้าว <laughs> นะคะ รับมาก่อนนะคะ อันนี้พี่ก็ซื้อมาจากร้านเองนะคะ โอเคยังไม่ไปเนาะ เดี๋ยวเรามารับปีกอันนี้กันนั่นเองนะคะ อยากได้นะคะ เนื่องจากอยากได้นั่นแหละนะคะ แล้วก็ไปที่ตู้เสื้อผ้า ตู้เสื้อผ้า ตู้เสื้อผ้ากันเลยจ้ะ โอเคนะคะ เรียบร้อยนะคะ รับของขวัญให้เรียบร้อยนะคะ เราจะไปรับตาแห่งตู้แห่งความลับกันนั่นเองนะจ๊ะ ไม่รู้ว่าตามันจะสวยสู้ตา epic ได้ป่ะนะ แต่ก็ โอเคอยู่ ไหนลองดูสีไหนลองดูสีไหนลองดูสี ขออนุญาตเช็คของนะคะ มาค่ะ ไม่ต้องแปลกใจนะทำไมแค่เหลือแค่นี้นะคะ ถ้าเกิดใครดูคลิปก่อนหน้านี้ก็จะรู้ว่า แค่พี่หมดไปเพราะอะไรนะคะ นั่นแหละค่ะ โอเคนะเรามาลองรับกันดูนะคะ เราก็มาลองใส่กันดูนะคะ <coughs> เอาไอ้นี่ออก เดี๋ยวเปลี่ยนตาไม่ได้จะใจเย็นๆเด้อ เอาเป็นผมไหนดี เอาเป็นผมไหนดี เอาเป็นผม มันมีผมน่ารักน่ารักอยู่เด้อ นี่เอาอันนี้เด้อ อันนี้เด้อ แล้วก็ เอาปาก เอาที่ใส่ปากออก ก็ใช้ได้อยู่นะ ก็ไม่ได้แบบ เมื่อวังปังอะไรมากนะคะ ก็ ประมาณนี้แหละ ก็ใช้ได้อยู่เด้อ ก็ใช้ได้แหละ จริงๆนะคะ ช่วงนี้คอลเลคชันตาแดงเยอะจังเลยนะจ๊ะ โอเคนะคะทำการบันทึกให้เรียบร้อยนะคะฮันนี่ฮันนี่นะคะ โอเคนะคะสำหรับ คลิปไขตู้ในครั้งนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ อาจจะได้ลงหลังจาก ของตู้หมดไปแล้วนะคะ เพราะว่าพี่ลืมนั่นเองนะจ๊ะ คือบอกว่าลืมไปแล้วว่าฉันแบบ ยังไม่ได้ไขตู้ <laughs> นะคะ ก็โอเคนะคะสำหรับวันนี้ยังไงก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่นะ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ เพื่อไปให้ 1,000 ซับนะคะ เราอยากจะได้ยอดวิวเท่าช่องเดิมนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีจ้า